เมื่อเข้าฤดูฝน หมู่บ้านหนองกระทิง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี หนึ่งในเขตให้บริการของโรงเรียนบ้านโป่งไทรโรงเรียนต้นแบบทรูปลูกปัญญา ต้องเตรียมรับมือกับน้ำป่าไหลหลาก ด้วยการสร้างฝายชะลอน้ำที่ไหลลงจากภูเขาสู่พื้นที่การเกษตร ในปีนี้โครงการทรูปลูกปัญญานำทีมทรูอาสาปลูกปัญญา ซึ่งเป็นกลุ่มพนักงานที่มีจิตอาสาของกลุ่มทรู ทั้งจากส่วนกลางและในพื้นที่ รวมพลังกับชาวบ้านในชุมชน นักเรียน และคุณครูโรงเรียนบ้านโป่งไทรกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างฝายชะลอน้ำ บริเวณรอบๆสำนักสงฆ์ถ้ำไทรคู่ ที่หมู่บ้านหนองกระทิงจำนวน สิบ ฝาย
ภูมิใจและก็สนุกสนานกับกิจกรรมดีๆของบริษัทที่สร้างเปิดโอกาสให้พวกเราได้ได้ร่วมกันทำในวันนี้ครับ
นอกจากนี้ทรูอาสาปลูกปัญญายังร่วมกับชุมชน ช่วยกันยิงเมล็ดพันธุ์เพื่อเตรียมขยายพื้นที่สีเขียวในผืนป่าในช่วงฤดูฝน สร้างทั้งความสนุกสนาน และความผูกพันระหว่างชุมชนอีกด้วย
กิจกรรมนี้ส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นกิจกรรมของทรูอาสาปลูกปัญญาในเรื่องของใจรักสิ่งแวดล้อม คิดว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้จะก่อผลทำให้สิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้นในอนาคตข้างหน้าครับการเป็นทรูปลูกทรูอาสาปลูกปัญญานะครับไม่ยากอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มีจิตอาสาหรืออยากทำกิจกรรมร่วมกันนะครับยินดีอย่างยิ่งครับผม
ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรูปลูกปัญญา